สวัสดีครับ มาพบกับวันสบายๆกับต๊ะพระสมเด็จนะครับ สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับตาครับ
ครับ
อืม
วันนี้นะฮะก็เราได้ทำช็อตลงไปเพื่อให้เห็นรูปลักษณ์แล้วก็
อืม
รูปทรงพุทธศิลป์ขององค์พระไปแล้วนะฮะ
อืม
วันนี้เราก็จะมาทำเรื่องของกายภาพขององค์พระ ที่แบบดูธรรมดาธรรมดาแล้วเหมือนเป็นพระใหม่อะครับลุง
อืม
แต่จริงๆแล้วนี่เรา ไปเข้าแลบเชิงลึกมาในเรื่องของตรวจความโบราณในการย่อยสลายของเนื้อพระแล้วก็อนุโมเลกุลของเนื้อพระเนี่ยว่า
อืม อืม อืม
มีความเก่าแก่อย่างไรด้วยนะ
ใช่ ใช่ตาเอ้ยน้องพระเนี่ยเนาะ นี่ร่วม200 ปีนะ แต่การเก็บรักษาต้องชื่นชมคนที่เก็บรักษาพระองค์นี้ไว้เลยนะ
องค์นี้ครับใช่แล้ว
ยังสมบูรณ์มากเลย ให้ตาลองมองดูเนี่ย
ใช่ครับ
ตรงเนี้ยแถวเนี้ยถ้ายกออกมาถ้าท่านได้เห็นแล้วเนี่ยนะมาส่องด้วย ตัวของท่านเองแล้วท่านจะเห็นแล้วเนี่ยการยกของเขาหรือการยุบ เหี่ยวย่นทุกอย่างเนี่ย จะสวยงามมากเลยตา
ใช่แล้วครับแล้วก็สังเกตดีๆมีเส้นอาสนะด้วยนะครับ
เนี่ยแหละ เออนั่นแหละ
บางๆนะครับ
จะเป็นนี่เห็นไหมล่ะเนี่ยนะ
รอยยุบย่นนะครับ
เนี่ยฐาน
ของเนื้อพระตามกาลเวลานะครับ
ใช่ นี่ก็เรียกฐานเขียงมานี่ฐานสิงห์เนี่ยเห็นไหม
ใช่ครับ
ชัดเจนแต่ แฝงไว้ด้วยการยุบย่น
ลุงอธิบายตรงฐานตรงนี้หน่อยครับของวัดระฆังครับพิมพ์วัดระฆัง
ด้วยละหอง เอาพิมพ์วัดละ
อัตระฆัง
เอาอธิบายด้วยก็ช่วยกันอธิบายนั่นแหละนะเพราะว่าฐานเนี่ยบางคนเนี่ยมองขึ้นมาบางคนเคยส่งมาให้เราดูแล้วบอกว่าเป็นวัดระฆังใช่ไหมตะ
ครับ ใช่ครับ
แต่มันไม่ใช่นะพิมพ์นะ
อัตลักษณ์ก็ไม่ใช่แล้วครับ
ทรง อัตลักษณ์ไม่ใช่ท่านดูเนี่ยไหมเนี่ยเขาเรียกฐานสิงห์ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีอย่างนี้
ครับเนี่ยฮะ
แล้วมานี่เขาเรียกฐานหมอนนะ
มีอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเหมือนคล้ายๆกับเรือสุวรรณหงส์
เอ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละแล้วองค์นี้ดูทางข่าวข้างนี้นะ เห็นไหมล่ะชัดเจนมาละมานี่มา อันนี้เหมือนจะสูงกว่าเนาะตะเนาะ
ก็นั่นแหละฮะ
นั่นแหละเรามองไป แต่ที่สำคัญพอมองลงไปลึกๆแล้วเนี่ยละตาเอ้ยนี่การยุบตรงไหล่เห็นไหมซอกไหล่นี่
นะฮะ
นี่ถือว่าเป็นธรรมชาติมากเลยตาเอ้ย
เนี่ยฮะธรรมชาติที่ดูแบบแห้งธรรมดาเหมือนกับ
เนี่ย นั่นแหละนั่นแหละ
บางคนนึกว่าเป็นพระใหม่
อืม
ย้อนยุคด้วยซ้ำไปนะครับแต่ไฉน
อืม นั่นแหละ
ไม่นึกถึงเรื่องการตรวจสอบวัตถุโบราณเนี่ย
ใช
ก็คือทำให้เขาสอบตกได้เลย
่ อืม
นะฮะเพราะว่าการมองระดับพระสมเด็จที่เป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเนี่ย 10x นะฮะ
ใช่ ใช
ผม่ว่าเป็นเบื้องต้นขั้นตอนแรกเขาเรียกว่า ดูว่ามี ความเป็นไปได้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะ
อืม
แต่สิ่งที่จะดูว่าความโบราณแท้ถึงยุคจริงๆเป็นอย่างไร
ใช
มันต้องมีการตรวจสอบเชิงลึกลงไปอีกนะฮะ
่ อืมอืม
เรื่องการย่อยสลายของธรรมชาติของเนื้อพระที่ตามกาลเวลาที่ เกือบจะ200ปีเนี่ย
ก็บอก
มีอัตราส่วนแล้วการเรียงร้อยโมเลกุลที่ถูกต้องอย่างไร
นั่นแหละนะพระอันเนี้ยต้องตามตำราทุกอย่างเลยเหมือนที่ครูบาอาจารย์หรือว่าคนเฒ่าคนแก่ ที่เขาพูดมา มองด้วยตาเปล่าทีแรกแห้งเลยนะตะเนาะ
ใช่ครับ
แห้งเลยแต่พอเข้ากล้องแล้ว ฉ่ำ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ดู
เดี๋ยวเราให้ดูกายภาพกันนะครับว่าความโบราณแท้ถึงยุคนี้เป็นอย่างไร
จะให้ดู เนี่ยเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงนะ
นี่ฮะ เราถึงบอกว่า
เห็นไหมล่ะครับเนี่ย
แล้วก็มีส่วนเนื้อที่เป็นเนื้อก้อนที่เหมือนแบบดูเหมือนเป็นพระใหม่นะแต่จริงๆนี่คือ
เออ
เจ้าของเก็บรักษาที่ดีมากๆเลยนะครับ
โอ้โหลุงเห็นแล้วล่ะยิ่งส่องเขาบอกว่ายิ่งส่องพระสมเด็จยิ่งส่องยิ่งซึ้งเนาะตาเนาะ
ใช่แล้วครับ
เนี่ยแหละเนี่ยอยากให้ท่านมาเห็นด้วยตาท่าน
เนี่ยแล้วก็
เห็นไหมล่ะเนี่ยดูในใต้ถ้ามองแบบนี้แหละ
ใช่ครับ
นี่แต่พอเหนือข่าวขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะเนี่ยโอ้โห
เนี่ย
เอาพระเข้าเนื้อดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวเราไปดูกายภาพกันดีกว่าครับว่า
เห็นได้ นั่นแหละ
ความงดงามของกายภาพเนี่ยงดงามขนาดไหนนะฮะ
นี่แหละสวยตาก็เก็บรักษาองค์นี้ไว้อย่างดีเลยเนาะเห็นแล้วเนี่ยแหละ
ใช่แล้วครับผม
นี่แหละการเก็บรักษานี่สำคัญเลยเนาะตาเนาะ
ใช่ก็ต้องขอบคุณบรรพบุรุษที่เป็นแบบอย่างที่ดีด้วยครับผมนั่นแหละฮะแล้วก็ทำให้เราสืบทอดในการเก็บรักษาพระที่ดีต่อ
เห็นไหม ใช่ ย้ำอีกครั้งดูการยุบของเขายุบตัวของเขาเนี่ยเนาะเนี่ยการยุบของเขาเห็นไหมล่ะเนี่ยครับแล้วใต้เนี้ยที่ว่ามีเส้น
ครับผม
เขาเรียกเส้นอาสนะหรือว่าสายประทีปอะไรเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะ
ครับผม
ที่ก็คนเราอะที่จะมองหรือจะพูดที่เป็นดีๆอะเนาะ
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าพระสมเด็จเนี่ยมีหลายเนื้อื
อืม อ ม
บางเนื้อนะครับมีการยุบย่นหดตัวแบบแห้งลงไป
อืม อืม
บางองค์นะครับมีเขาเรียกว่ามีการยุบและม้วนตัวลงไป
ใช
แต่ละเนื้อเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วก็
่ นั่นแหละ
ความ เขาเรียกว่าโมเลกุลของความชื้นที่แตกต่างกันด้วยนะครับ
อืม ก็ดูเนี่ยเห็นไหมล่ะบางคนก็บอกว่าหวายผ่าซีกเนาะ
ใช่ครับ
บางคนก็ว่า ซุ้มครอบแก้วอะไรก็แล้วแต่ถ้าดูทุกอย่างแล้วเนี่ยแม้แต่ที่ปาเกตท่านเห็นไหมนะยังคมกริบเลยเนาะ
ใช่แล้วครับ ครับผมแล้วก็
เออ
เขาเรียกว่าจุดที่ต้องพิจารณาที่
อืม
สำคัญที่สุดเลยนะครับของพระสมเด็จก็คือเรื่องของ กายภาพของเนื้อพระที่มีปฏิกิริยาตามธรรมชาติ
ใช่
ที่เป็นธรรมชาติที่ผ่านมาเกือบ200ปีเนี่ยครับ
อืม
ต้องสอดคล้องกันด้วย
แต่ที่เราให้ดูตรงนี้ให้ดูอัตลักษณ์และให้ดูทรงพิมพ์ก่อนไงนะ
ใช่ครับ
ให้ดูความสวยงามที่ ได้พระขององค์พระเนาะ
ใช่แล้วครับ
ก่อนที่เราจะไปเจาะลึก ในกายภาพ
ใช่ครับ
และก็ดูมวลสารด้วยวันนี้
เราได้เห็น
เออ
อนูโมเลกุลของเนื้อพระและก็มวลสารด้วยนะครับผม
เออ อ่าอ่าอ่า
มาครับมาดูกันครับ
เออเอออ่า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 
ก็ขอยินดีต้อนรับสู่กายภาพของเนื้อพระสมเด็จนะครับ
อืม
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกลุ่มพี่ๆกลุ่มด็อกเตอร์กลุ่มศาสตราจารย์กลุ่มอาจารย์นะฮะกลุ่มเฮียด้วยนะฮะและกลุ่ม
อืม
เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ได้พูดถึงสวดทรงองค์พิมพ์พุทธศิลป์ขององค์พระสมเด็จแล้วก็ประวัติความเป็นมานะครับที่ให้ความรู้ที่งดงามมากเลยนะฮะให้เรามีความรู้กันด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยครับ
อืม อืม อืม
ก็เนี่ยฮะอย่างที่ ได้เกริ่นไว้ตอนแรกนะฮะที่มองดูเนี่ยพระเนี่ยฮะพระสมเด็จ ที่เราให้ดูตาเปล่ากันเมื่อกี้นะฮะลุง
อ่านั่นแหละ
ก็คือมีความแห้งแล้วก็ดูแบบธรรมดามากเลย
เออ
นะฮะแบบ แล้วก็ถ้าไม่ได้เอะใจแล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบลงลึกลงไปเนี่ย ก็เรียกว่าถ้าระดับชั้นเซียนก็สอบตกได้เลยนะครับผม นะฮะ นั่นแหละครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
แต่ก็จะเฉยใช้ไปอย่างอื่นแทนนะฮะแต่วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องความโบราณของเนื้อพระ
อืม อืม
ที่บวกกับความสวยคมชัดนะครับแล้วก็โบราณในเรื่องของโมเลกุลของเนื้อพระเนี่ยที่มีการย่อยสลายนะครับ อย่างไรแล้วก็มีการตรวจสอบเชิงลึกเนี่ยที่เรานำมาเสนอให้ทุกท่านได้ชมนะฮะแล้วพระองค์นี้นะฮะได้เก็บรักษามาอย่างดีมากๆผ่านรุ่นสู่รุ่นมานะครับผม
อืม อืม พระอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็สวยการยุบย่นเป็นไปตามอย่างที่คนโบราณที่ปู่ย่าตายาย
ใช่แล้วครับ
บอกไว้เลยละนะ
ใช่ครับ
เป็นรุ่นเก่าบอกแห้ง
ก็พระองค์นี้นะฮะถูกเก็บจาก
เออ
หีบไม้บางๆนะครับผม
เออ
จะอยู่ในหีบไม้บางๆนะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้เรียกว่ายังไงนะว่า <laughs> ก็ต้องเป็นเรียกว่าหีบหรือเป็นกล่องไม้บางๆที่ไว้สำหรับเก็บพระอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราเห็น
อืม น่า
เราจะรู้สึกว่าจะพบเจอกันบ่อยนะครับกับหลายๆท่านที่เขาเรียกว่าเก็บพระในกล่องกำมะหยี่แล้วแตกนะฮะนั่นก็เรื่องของปฏิกิริยาเคมีของกำมะหยี่นะฮะ
อืม อืม
นั่นแหละฮะแล้วก็เรื่องคลายความชื้นที่โดนดูดความชื้นไปในเรื่องเคมี
เออ
เลยทำให้พระ
นั่น
ไม่สามารถมีความยืดหยุ่นของการคลายตัวแล้วก็ดูดความชื้นได้นะครับเลยทำให้แบบแห้งกรอบแล้วก็แตกเองนะครับ
เออ เออ
แต่ผมว่าภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ผ่านมาเนี่ยครับลุงแบบ สุดยอดครับ
นั่น
คือไว้ในกล่องไม้สักบางๆนะครับแบบแล้วเรียงกันแบบอย่างสวยงามมากๆนะฮะแล้วข้างในก็เขาเรียกว่าอะไรครับเหมือน
เออ
เป็นผ้าเหมือนผ้าเช็ดหน้า
อืม
เหมือนผ้าเช็ดหน้าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่เป็นผ้าแบบ เป็น อ๋อต้องเรียกว่าผ้าไหมครับลุง
เมื่อก่อนนี้ของ
เป็นผ้าไหมครับน่าจะเป็นผ้าไหมครับไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้านะครับ
เมื่อก่อนนี้เลย ของยายลุงเนี่ยนะ ห่อผ้าเขาว่าเวลานั้นก็เอาไปเช็ดน้ำหมากด้วยนะพระผ้านวลนะ
ใช่ครับนั่นแหละครับ
อย่างนั้นเลย
นี่แหละครับก็หลายๆบ้านก็การเก็บรักษาแตกต่างกันนะครับแต่มาดูองค์นี้ครับลุงขอตรงนี้เลยครับ
นี่นั่นแหละ เออ เออ
สวยสดงดงามอร่ามจิตติดตึงใจเลยนะครับแล้วก็สว่างไสวติดตึงตาเนี่ยครับ
อืม อ่า
จักรวาลของเนื้อพระสมเด็จนะครับ ก็เรามาดูกันครับว่าหลักการ ดู ธรรมชาติของเนื้อพระนะครับ ที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราดูกันเนี่ยครับ คือต้องขอบคุณกลุ่มดร.กับศาสตราจารย์ด้วยครับที่ให้ผมมาถ่ายทอดนะครับผม
อืม
ก็มาดูเลยเรื่องแรกนะฮะก็เรื่องของ กายภาพของเนื้อพระตามกาลเวลานะครับข้อแรกเลยก็คือเรื่องของสีผิวขององค์พระนะครับเนี่ย
อืม
ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะให้จิ้มตรงจุดไหนนะฮะก็จะมี
อืม
สีผิวขององค์พระเนี่ย ถ้าเรียกเป็นปัจจุบันก็เป็นศัพท์วิทยาศาสตร์หน่อยก็เรียกว่าเมลามีนหรือว่าเป็นเมลามีนของ ชั้นสีเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะฮะการย่อยสลายของโมเลกุลที่เชื่อมต่อกันเนี่ยอย่างจุดนี้นะฮะก็มีรอยยุบย่นหดตัวแล้วก็มีแตกระแหงที่เป็นหลุมบ่อรูพุนเนี่ยการเหลื่อมล้ำในการย่อยสลายของชั้นผิวกับในเนื้อพระเนี่ยครับก็จะมีเรียงร้อยการย่อยสลายและการเชื่อมต่อโมเลกุลกันในส่วนของการละลายของเนื้อพระ
อืม
กับมวล น้ำว่านต่างๆที่ทุกท่านได้เห็นนะฮะหรือว่าองค์นี้จะเห็นแบบ เป็นกระแสน้ำว่านเยอะหน่อยเพราะว่า น่าจะมีส่วนผสมของ ขี้ผึ้งของเทียนด้วยนะครับผมนี่แหละครับเพราะว่าเป็นโมเลกุลเล็กมากแล้วส่วนผสมที่แบบ
อืม
ย่อยสลาย
ที่สำคัญคือฉ่ำ
อย่างที่เห็นได้สวยงดงามเลย
เนาะ
ใช่ครับผม
ฉ่ำสวยแล้วให้มองดู ในกายภาพหรือว่าเนื้อของพระเนี่ยนะ
ใช่ครับ
การสอดประสานของเขาเนี่ยให้ดูอย่างนี้ด้วยเขาจะไล่โทนสีขึ้นมาเนี่ยเนาะซึ่งไม่มีซ้ำกันหรอกเนาะ
ใช่แล้วครับ ครับผมแล้วก็ด้วยความเก่าแก่ด้วยความโบราณของเนื้อพระตามเวลาที่ผ่านมาเกือบ200ปีเนี่ย
อืม อืม อืม
เขามีการยุบย่นหดตัวการแตกระแหงที่เป็นหลุมบ่อรูพุนนะครับแล้วก็ในหลุมบ่อรูพุนก็มีการ งอกของชั้นเนื้อ
อืม
แล้วก็ที่งอกมาเห็นได้ชัดนะฮะแล้วก็ในเนื้อพระที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นทิวคลื่นเหมือน เขาเรียกว่าระยิบระยับเหมือนละเอียดยิ่งกว่าผิวมะกรูดอีกนะครับเนี่ยที่บอกว่ายุบย่นหดตัวเหี่ยวแห้งแตกระแหงที่เป็นหลุมบ่อรูพุนต่างๆเนี่ย
อ่าน่า เออ อ่า
แล้วก็สังเกตการงอกของเนื้อพระที่สอดประสานกันนะฮะอย่างเนื้อตรงนี้ฮะก็เป็นสีขาวโมเลกุลสีขาวก็จะมีการงอกขึ้นมาเรียงร้อยผลึกกันเยอะมากมายเนี่ยนะ
อืม คือการระเหิดระเหยของน้ำเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
ไปก็ทำให้แห้งตัวแล้วก็มีการผุกร่อนไปบ้างเนาะ
ใช่แล้วครับลุงครับขอขยายจุดนี้ให้เห็นหน่อยครับอยากให้เห็นกา
อ่าได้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 
รงอกของชั้นเนื้อ
เออ
ให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ นี่ฮะ จะเห็นเป็นโมเลกุลเล็กๆในเนื้อพระนะครับสอดประสานโมเลกุลในการเชื่อมต่อในการย่อยสลายของเนื้อพระกันด้วยนะฮะก็จะเห็นเนี่ยฮะในการย่อยสลายเห็นไหมฮะก็จะ
อ่า
เป็นระยิบระยับเป็นเหมือนผงก็พระสมเด็จเนี่ยครับเป็นเนื้อผงนะเป็นเนื้อผงนะฮะก็มีการย่อยสลายและเชื่อมต่อโมเลกุลของผงเนื้อพระกับมวลสารต่างๆนะฮะอันนี้ก็เป็นก้อนทองนะครับ
อ่า อ่า อืม
แล้วก็เนี่ยโมเลกุลที่มีการงอกของชั้นเนื้อสอดประสานกับการงอกของผลึก แล้วก็การละลายตัว ฉลององค์ที่แคลไซต์ในต่อโมเลกุลเนี่ยครับมีเขาเรียกว่าเปล่งประกายระยิบระยับทุกอนูของเนื้อพระนะฮะ ก็ต้องบอกว่าพระแท้โบราณ ที่ถึงยุคและทันนะครับ
อืม
ทันท่านเจ้าพระคุณนะครับก็ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับก็งดในเรื่องของตำหนิติเตียนไปก่อนนะครับผม
นั่นแหละ <laughs>
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์หรือว่าเป็น พุทธคุณนะครับ
อืม
ผมว่าเรื่องของกายภาพเนี่ยเรื่องสำคัญที่สุดเพราะว่าถ้ามองอิงพาณิชย์นะครับ
อืม
ก็ทุกคนอยากได้พระแท้ครับ แล้วก็ทุกคนก็อยากได้พระ
อ่า
ที่ขายได้ออกไปแล้วก็ไม่ต้องวนมาตีกลับมาเสียชื่อเสียงให้กับตัวเองแน่นอน ผมคิดว่าอย่างนั้นแน่นอน
ลุง ลุงพยายามบอกหลายครั้งให้นึกถึงนะให้เกิดความศรัทธาก่อนตาเอ้ยนะ
ใช่แล้วครับ
อย่าคิดว่าเอาพุทธพาณิชย์ขึ้นมาก่อนเลย
ใช่ครับ
ถ้าเราเอาพุทธพาณิชย์เอาราคาขึ้นมาแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยเนาะ
มันก็จะเห็นเป็นเหมือนแบบ
อื ม
เฮ้ยวันนั้นเราพูดอะไรไปวันนี้ความจริงมันไล่ล่าซะแล้วเนี่ยมันก็กินข้าวไม่อร่อยเนี่ยครับผม
เออนั่น อ่า <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
กินข้าวอร่อยแล้วก็ มันใช้ชีวิตไม่มีความสุขนะครับ เพราะมันจะเครียดเกินไป
ใช่
แต่วันนี้เรามาดูความงามก่อน
ให้ ใช่แล้วให้นึกถึงสมเด็จท่านเจ้าพระคุณเนี่ยนะ ท่านสรรสร้างมาให้เราเนี่ยเราเอาพุทธคุณหรือว่าคุณอันวิเศษของท่านเนี่ยแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ท่านได้นั่งปรกนะ
ใช่ครับ
ทำพิธีเนี่ยไม่ใช่นึกอยากจะสร้างก็สร้างท่านทำพิธีที่ถูกต้อง ตามการของโบราณเลยตาเลยนะ
ใช่แล้วครับ
เออนั่นแหละแล้วก็ได้พุทธคุณอันวิเศษที่มาเราเอาพุทธคุณเอาความศรัทธาตรงนี้มาก่อนอย่าเพิ่งตั้งเป็นเงินเป็นทองเลย
แล้วแต่ทำไมคนที่ขายพระนะครับหรือขายพระแบบมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ
เนาะ
ก็พูดถึงเรื่องพุทธคุณด้วยเหมือนกัน
เออ
ว่าเป็นพระเก่าแก่ระดับจักรพรรดิแห่งพระเครื่องแล้วก็เป็นที่ยอมรับของ หลายชาติแล้วก็เป็นคนไทยของเป็นที่เลื่อมใสศรัทธามา
เออ อืม
พูดพุทธคุณทำไมล่ะครับ
เออ
ผมก็สงสัยนะทำไมพูดพุทธคุณแต่ทำไมไม่พูดถึงเรื่องเนื้อพระแท้ๆเนี่ยมีความโบราณยังไง
<laughs>
แล้วก็เชื่อมต่อของพุทธคุณที่ท่านเจ้าพระคุณเนี่ย ได้สรรสร้างแล้วก็บรรจงจิตบรรจงใจ
ตา
แล้วก็ปรกแล้วก็มหาพุทธาภิเษกในเรื่องของวาระในการ
อืม
เขาเรียกว่าหาสิ่งวิเศษที่มารวมเป็น ผนึกที่เป็นองค์พระเนี่ยให้เป็นสิ่งที่เป็นมหาจักรพรรดิของพระเครื่องเลยนะครับ
ก็ตาถามมาบอกว่าทำไมเซียนยังพูดถึงเรื่องพุทธคุณทั้งๆเป็นพระใหม่เขาจะขายของเขาเขาก็อ้างไปได้หมดนะตา
ใช่แล้วครับแล้วพระที่ขายได้
นั่นแหละ อืม
กับพระที่คนต้องการจริงๆเนี่ยคือ
อืม
เขาต้องการอะไรครับลุงต้องการพุทธคุณแล้วต้องการความหายากด้วยหรือเปล่า
ใช่
เราก็ต้องมาคิดกันนะครับ
ก็คนเนี่ยยังเชื่อในสิ่งแบบนี้พอเอาพุทธพาณิชย์นำปุ๊บเนี่ยเนาะ มันล่อตาล่อใจนะตา นะ
มัน ผมก็ใช่ครับล่อตาล่อใจแล้วก็บอกว่ารับซื้ออีกต่างหาก
อ่ามันก็ เออแต่รู้มั้งไหมว่าเนี่ยพระสมเด็จของท่านเจ้าประคุณเนี่ยมันเป็นทรัพย์ของแผ่นดินนะมรดกของชาติ
แล้วก็เป็นมรดกของครอบครัวหลายๆครอบค่รัวด้วยนะครับผม
เออ ใช อืม
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่เขาเรียกว่าการจะเข้าไปขอเช่า ของพระสมเด็จแท้ๆของแต่ละคนที่เขามีพระแท้เก็บไว้นะครับผมแม้กระทั่งพวกที่ผม ได้ยินมานะครับก็มี
อืม
เขาเรียกว่า กลุ่มที่เล่นพระนะครับก็มีส่งลูกน้องไปบ้างนะครับส่งลูกน้องไปหาท่านผู้ใหญ่ของเราบ้างนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็นมนานมาแล้วแต่ท่านไม่ยอมปล่อย ให้เช่านะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าเห็นวิสัยทัศน์แล้วมันไม่น่าจะให้พระดีๆพระแท้ๆนะฮะให้ไปตกอยู่ในมือของกลุ่มนั้นนะครับ
อืม บางคนก็แอบอ้างกันเรื่อยไปแหละตาเอ้ยเอาแล้วนี่ตาเอ้ยเห็นนี่นี่ดีดีเดี๋ยวให้อธิบายนี่เลย
นั่นนะครับ ก็ มองด้านซ้ายนะฮะนี่ครับเงินยวงนะครับผมก็
เห็นนะเรา
ตรงนี้ ขอ ลุงขอขยับมาอีกหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ขอขยับเข้าเฟรมกล้องนิดหนึ่งนะครับผมเพราะอยากจะให้เห็นว่าเงินยวงจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นรอยเคลือบในการปาดของแคลไซต์เทียมที่เราได้ตรวจพบในเรื่องของการดูกายภาพเบื้องต้นนะฮะ
เออ เออ เออ
แล้วเราก็ต้องปัดตกไปไม่ให้ผ่านง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าผ่านไปตรวจสอบในแลบอีกเนี่ยผมก็โดนบ่นนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะเพราะว่าเราพูดเรื่องของเนื้อพระจริงๆ
อืม อืม
แล้วก็ท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยก็ ส่งพระที่แบบบอกว่าเพื่อนให้มาบ้างนะครับแล้วก็มาให้เราตรวจสอบนะครับก็
อืม อืม นั่น
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าชี้โฟกัสแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับที่เงินหยวงที่เป็นมวลสารที่แสนวิเศษอีกมวลสารหนึ่งที่ท่านเจ้าคุณได้
นั่น
ปลุกเสกแล้วก็
อืม
ได้นำบรรจุลงไปนะฮะอันนี้เป็นส่วนที่เล็กมากนะครับแต่เราขยายมาก
อืม อืม
มากเลยนะฮะที่ให้เห็นนะฮะก็ สังเกตนะฮะสีผิวก็จะมีรอยระยิบระยับที่เป็นการยุบย่นหดตัวแล้วก็เหี่ยวแห้งแล้วก็ประสานในการย่อยสลายกับเนื้อพระเนี่ยทำไมไม่เข้ากันนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยครับตรงนี้ครับก็ถ้าพูดเชิงลึกในวิทยาศาสตร์นะครับผม อัตราส่วนของโมเลกุลของเนื้อผงมีอัตราส่วนของโปรตอนกับอิเล็กตรอนน้อยครับตรงนี้จะเยอะครับก็เลยเกิดการเขาเรียกว่าสนามแม่เหล็กที่ผลักกัน
อืม อืม
เล็กน้อยแต่มีการเชื่อมต่อในการเขาเรียกว่าผสานโมเลกุลในการจ้ำโมเลกุลแต่ละโมเลกุล
อืม อืม
นี่ผมขอพูดวิทยาศาสตร์นิดหนึ่งแล้วกันนะ
เอานั่นแหละละ
ในเรื่องของ develop เลย
อืม
นี่แหละครับก็มีการย่อยสลายแล้วก็มีการจ้ำเขาเรียกว่าถ้าเป็นโปรตอน กับอิเล็กตรอนของ เงินยวงนี่ครับจะเยอะกว่าตรงประสานตรงนี้ครับก็จะค่อยๆดึงดูดมาในเรื่องของการเกิดการงอกนะฮะที่ประสานตัวกันนะฮะแล้วก็มีการเชื่อมต่อกัน แล้วก็เรื่องของความชื้นในองค์พระตอนแรกนะฮะที่ย่อยสลายแล้วก็ผนึกกันเนี่ย เข้ามานะครับองค์พระนะครับ
นั่นแหละ
ก็จะมีเขาเรียกว่า ถ้าเชิงลึกที่สุดเลยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่ากระแสสถิต
นั่นแหละ
หรือว่าเขาเรียกว่าจิตวิญญาณของท่านเจ้าพระคุณก็ได้ครับที่ท่านได้ปลุกเสกแล้วก็พุทธาภิเษกลงไป
ท่านรู้ได้อย่างไรเนาะ ถึงได้นำมวลสารที่พูดง่ายๆเลยเหมือนของวิเศษมาเลยอย่างนี้นะตะเนาะ
ก
เนี่ย็แหละ
มัน ถ้าให้ผมคิดนะครับเหมือนบ้านหนึ่งหลังนะครับ
เออ
อย่างบ้านหนึ่งหลังถ้ามีคนอยู่ บ้านนั้นจะไม่ทรุดโทรมเพราะมีพลังงานในการเดินทางเข้าเดินทางออกนะครับก็เรื่องของตัวบุคคลเจ้าของบ้านนะครับ
เออ อืม
แต่ก็เรื่องนี้ก็ถ้าเจาะลึกเรื่องนี้นะครับก็ถ้าบ้านนั้นนะครับมีพลังงานที่ลบอยู่นะครับ บ้านนั้นก็ดูงดงามก็จริงครับแต่ข้างในไม่ก็แบบ
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรพลังงานลบมันก็เสื่อมโทรมกัดกินใจ
เออนั่นแหละ
กันไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าที่ท่านเจ้าพระคุณ
อืม
ได้บรรจงจิตบรรจงใจแล้วก็มหาพุทธาภิเษกลงไปเนี่ยทำไมผู้ที่ครอบครองพระสมเด็จเนี่ยถึงมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ใจสงบ
อืม
เพราะว่าท่านได้ใส่
นั่น
พุทธคุณที่เป็นความร่มเย็นเมตตามหานิยมโชคลาภแล้วก็ทำให้สงบร่มเย็นนะครับผม ก็เหมือนกับหลายๆท่านที่เคยได้ยินนะครับลุงก็ที่ผมเคยได้ยินด้วยเหมือนกันก็
อืม
พระสมเด็จเลือกคน
อืม
จริงๆนะครับ
นั่น
แล้วก็ความจริงมันไล่ล่าด้วย
นั่นแหละปะแล้วบอกกันกี่ครั้งกี่หนมาแล้ว ทุกคนแม้แต่เซียนอินยังบอกว่าจักรพรรดิแห่งพระเครื่องคือพระสมเด็จ
ใช่แล้วครับ
แล้วท่านจะต้องไปสนใจอะไรกันนักหนาอย่างคำลุงนงบอกพอมีสมเด็จท่านเจ้าประคุณแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ต้องกังวลอย่างอื่นละ
ใช่ครับนั่นแหละ
นะไม่ต้องไปใส่ใจพระอย่างอื่นแล้ว
ใช่ครับ
นั่นแหละ
ได้สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่สูงสุดแล้ว
ลุงนงพูดแบบนั่นแหละ นั่นแหละ
ในวัตถุมงคลที่โบราณที่สุด
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นมหาจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเลยเนี่ยครับ
นั่นแหละเราก็ยกไว้เมื่อพระกุอะเนาะ
นี่ ใช่ครับผม
พอสมเด็จท่านเจ้าประคุณเนี่ยอย่าง เราเห็นเนี่ย พระซุ้มกออย่างเงี้ยท่านเจ้าประคุณท่านก็ได้ไป นำมาจากกำแพงเพชรนะเนาะ
ได้อัญเชิญมานะครับผมเพื่อให้เป็นสิริมงคล
นั่นแหละ
แล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมใน
นั่นแหละ
องค์พระสมเด็จด้วยในวาระต่างๆนะครับผมอาจจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่บ้างก็
นั่น นั่น
ขึ้นอยู่กับวาระที่ท่านต้อง ตั้งจิตตั้งใจที่จะสร้างด้วยวาระอะไรด้วยนะครับผม
ลุงก็ยังย้ำคำเดิมว่าถ้ามีสมเด็จสักองค์หนึ่งไว้ในครอบครองแล้วเนี่ยนะ
ใช่แล้วครับ
ท่านมีสุดยอดของพระเครื่องแล้ว
โอ้ปัจจุบันก็ยัง
นั่นแหละพระ
ไอ้นี่ครับก็ยังครองใจ และก็ยังมีหลายๆท่านนะฮะที่บอกว่าแบบโอ้โห แบบเอามาโชว์กันบ้างก็ดีครับแต่ไม่โชว์กายภาพกันเลยนะฮะ
อ๋อนั่นแหละ
เรายุคนี้ครับยุคใหม่นะครับวันนี้ครับของแท้ครับโชว์กายภาพครับผม
อืม
เหมือนเราเติบโตนะฮะว่า วันเวลาที่ผ่านมากี่ขวบเราก็ต้องโตครับเราจะไม่อยู่ที่จุดเดิมแน่นอน
อืม นั่นแหละนั่น
เราก็ต้องโชว์กายภาพครับเราไม่ได้โชว์กันว่าเราเช่าหรือซื้อมาเท่าไหร่
แล้วบางอย่างพอเราเอามาโชว์แบบนี้ก็มีกันแนะกันแหนมาบ้างว่าแหม
นะครับ
ดูซะส่องอะไรเนี่ยหาเชื้อโรคเหรอนะ
<laughs>
เอาว่ากองขยะ
ไม่ต้องทำก็ได้ใช่ไหมวิดีโอนะครับที่เราเคยได้ยินมาครับ
<laughs> นั่นแหละ
เพราะว่าอะไรครับท่านกลัวความจริงที่มันไล่ล่าหรือเปล่านะครั่บผม
ใช ใช่
อ๋อนี่ฮะนี่ก็ซุ้มกอนะครับแล้วก็ สุดที่สุดก็คือตรงนี้ครับดินประจำวันนะครับสีเขียวนะครับผม
อืม อืม อืมเนี่ยเห็นไหมล่ะเนี่ยที่สมเด็จท่านเจ้าประคุณท่านบรรจง
นี่แหละ
สร้างไว้ให้ อนุชนหรือว่าชนรุ่นหลังอย่างพวกเราเรานี่ด้วยกันนะ
ใช่ครับ
เราต้องสมควรเก็บรักษาไว้ให้ดีแล้วก็เชิดชูไว้ไม่ใช่มาด้อยค่ากัน
ใช่ครับผม
นะนั่นแหละ
ก็วันนี้เราก็เห็นเรื่องของความโบราณนะครับของเนื้อพระแล้วก็
อืม
ความงดงามของเนื้อพระที่มีความโบราณ
อืม
อย่างสวยสดงดงามอร่ามจิตติดตรึงใจอย่างที่ทุกท่านกำลังได้ชมอยู่เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เรานำเสนอแล้วก็ เราได้ อะไรนะครับเป็นพันธสัญญาทางใจกับทางจิตกับท่านเจ้าพระคุณไปแล้วนะครับว่าเราจะ
อืม เออ
หาความปลอมของพระสมเด็จ แล้วก็นำเสนอพระสมเด็จเนี่ยที่มีความโบราณด้วยนะครับแล้วก็พระแท้ด้วยว่าเป็นอย่างไรนะครับ
อืม นั่นแหละนั่นแหละ เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ทำกันเนาะให้เห็นแล้ว
ใช่แล้วครับผมนะฮะ
เนาะ
แล้วก็ต้องขอบคุณหลายๆช่องด้วยครับที่สนับสนุนกันนะครับแล้วก็นำเสนอความจริงที่สวยสดงดงามให้เห็นกันในหลายรูปแบบด้วยนะครับ
เออ เอา
ในเรื่องของหลายๆวาระด้วย
ให้ดู เอาให้ดูซุ้มกอชัดๆอีกทีนึงก่อนที่จะลงจากคลิปนี้กันเนาะ
นี่แหละครับก็
เออ
ขอขึ้นหน่อยครับได้เห็นเนื้อสีเขียวหน่อยเนื้อพระสีเขียวด้วยนะครับลุง
เอา
เนี่ยครับว่างดงามขนาดไหนนะครับ
ได้ได้ได้ เออ
นี่นะนี่เลยครับสามสีเลยครับโอเค
เออวางสีเลย
เนี่ยครับนี่ครับคือสิ่งที่เราอยากให้ทุกท่านได้ พิจารณาพระสมเด็จนะฮะว่าต้องพิจารณาที่กายภาพของเนื้อพระสมเด็จด้วยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติที่ผ่านมาเนี่ยสอดคล้องกับมวลสารด้วยหรือไม่นะครับเพราะว่าการสิ่งที่เราตรวจมวลสารเนี่ยก็คือเป็น
อืม
เขาเรียกว่าขั้นตอนสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ
อืม
นี่แหละครับแล้วก็สิ่งนี้ก็มาให้ทุกท่านได้ชมความงดงามของ
เออ
จักรวาลของเนื้อพระสมเด็จนะครับ
นั่น แหละเนาะ
แล้วก็ให้รู้ว่า เราเนี่ยก็มีแกลเลอรี่พระสมเด็จที่ให้ทุกท่านได้ชมพอสมควรแล้วก็ได้เรียนรู้กันเรื่องของกายภาพด้วยนะครับ
<chuckles> ใช่ อืม
แล้วก็ถ้าใครอยากจะ ขอแบ่งปันหรือว่าอยากเช่าบูชาก็สามารถติดต่อได้นะครับมีเบอร์โทรผมกับลุงอยู่ที่โปรไฟล์นะครับผม
เออใคร
หรือว่าใครอยากนัดเข้ามาดูเรื่องกายภาพของพระสมเด็จของท่านนะฮะ
อืม อืม อืม
ก็สามารถโทรเข้ามาจองคิวล่วงหน้าก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าเราให้ ความเป็น private เลย1คิว
อืม
กับ1วันเลยนะครับให้ท่านดูกายภาพแล้วก็ศึกษากายภาพกับเราเนี่ยอย่างได้เต็มที่ทั้งวันเลยนะครับผม
อืม
ก็ถ้ามา มีค่าบริการเป็นค่าความพยายามที่ท่านมาหาเรานะครับ 1-5 องค์ก็องค์ละ100 บาทนะครับองค์ที่6เป็นต้นไปคือองค์ละ50 บาทความพยายามของท่านก็ อยู่ที่จำนวนผักของท่านได้เลย เราก็
คำนวณได้เลยเนาะ
ใช่ครับผมนะฮะเราให้ความเป็นพิเศษคือให้เวลาทั้งวัน กับท่านได้ชมพระตัวเองด้วยแล้วก็อาจจะได้ชมพระของเราด้วยนะครับ
อืม
นี่แหละครับ
อยากให้มาทำความเข้าใจกับพระตัวเองด้วยบางคนไปนั่งส่องอยู่คนเดียวไงเนาะตาเนาะ
ใช่ครับหรือว่าบางท่านนะครับก็ request มาอยากชมพระที่เขาเรียกว่าเป็นของท่านผู้ใหญ่
อืม
นะครับท่านผู้ใหญ่ก็อนุญาตนะครับแต่ก็มีองครักษ์มาด้วยแล้วก็ มีบอดี้การ์ดครับมีบอดี้การ์ดประจำองค์พระมาด้วยนะฮะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่องค์ละ
<laughs>
10,000 บาท นั่นแหละครับ
<laughs>
นี่เราต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเผื่อแบบอยากเห็นองค์จริงๆนะฮะ
เฮ้ย
เราจัดให้นะครับเรากิ้งเดียวนะครับเดี๋ยว ท่านก็จะส่งบอดี้การ์ดนำพระมาให้ท่านชมนะครับผม โอเคครับลุงขอคำคม ปิดคลิปหน่อยครับ
เออเอาวันนี้ตอนนี้โอ้โหโรคภัยไข้เจ็บก็มากันอีกแล้วโควิดเนาะตาเนาะ
ใช่ครับ
มาแล้วก็ฝนฟ้าก็ลงกันมาเนี่ยก็เป็นห่วงนะเดี๋ยวกลัวจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็เอาคำที่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าอโรคยาปัทมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเนาะดูแลร่างกายกันด้วยเนาะตาเอ้ย
ครับผม ใช่ครับดูแลสุขภาพจิตด้วยนะครับดูแลเรื่องอารมณ์รู้เท่าทันอารมณ์แล้วก็รู้เท่าทันความรู้สึกด้วยนะครับผม
อืม อืม อืม
เพราะว่าความรู้สึกเนี่ยมัน บางครั้งเนี่ยความคิดนะครับเราเปลี่ยนได้แต่เราลืมเปลี่ยน
อืม อืม
อารมณ์ในความคิดไปด้วยนะครับอารมณ์คิดถูกแต่อารมณ์ยังผิดอยู่มันจะไม่สอดคล้องกันนะครับก็จะเป็นบาปทางอารมณ์ด้วยเหมือนกันนะครับผม
เอ้ย เอ้ย
ก็ คลิปนี้นะฮะก็จบเพียงเท่านี้แต่ก็อยากขอให้ท่านเจ้าพระคุณนะฮะ อำนวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีความโชคดี มีความมั่งมีสีสุข รวมทั้งผมและลุงและครอบครัวนะครับ ให้มีความโชคดี มีความมั่งมีสีสุขด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ